รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในยามที่เศรษฐกิจดีก็ยังมีคนล้มละลาย และในยามที่เศรษฐกิจเลวร้าย ก็ยังมีคนกลายเป็นเศรษฐี ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณ รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนัดพบคนดีวันนี้นำเรื่องราวดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้สบายใจกันในสภาวะที่คนไทยชาวโลกกำลังเผชิญกับความเจ็บป่วย บางทีบางคนรอคอย สมุนไพรไทยบ้าง บางคนรอคอยวัคซีนบ้างเกิดความวิตกกังวลต่างๆกันมากมายอย่างไรก็ตามนะครับในวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญท่านหนึ่งซึ่งถือว่า ชีวิตนั้นเนี่ย มันมีเหตุหลายอย่างที่ผกผันมาเป็นแพทย์แผนไทย แต่ว่าเป็นแพทย์แผนไทยที่ มีคน เรียกว่า กำลังรอคอยด้วยความหวัง นะครับแล้วได้ช่วยคนจำนวนมากมายที่ทนทุกข์ทรมานเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็ง เรายินดีต้อนรับท่านดอกเตอร์ภานุกรปริสุธีนะครับหรือก็เรียกว่า หมอบิ๊กแจ็คนะครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับ สวัสดีครับคุณดอนครับอ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออภัยนะครับแต่เรียกถูกนะเรียกพี่หมอหมอพี่แจ็คแล้วกันนะครับ
ครับเรียกเป็นหมอภานุกรแล้วกันอ่าคนจะจำได้นะ
หมอภานุกร ปริครับ หมอภานุกรนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับท่าน ครับครับท่าน
ด้วยความที่ว่ากันเองนะ
ฮะ
อ่ะ เป็นคนถิ่นฐานบ้านเกิดที่ไหนครับ
อ่าผมจริงๆก็เริ่มต้นเนี่ยเกิดตั้งแต่ที่จังหวัดลำปาง
อ๋อเป็นคนลำปางเขลังนคร
นะครับผมผมเป็นคนละคนลำปาง
โอ
นะครับก็เกิดที่ค่ายสุรศักดิ์มนตรี
้
เพราะว่า
อืม
คุณพ่อเนี่ยเป็นทหารอยู่ที่ค่ายนั้นเลย
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็อืม
ทีนี้ให้เครดิตโรงเรียนนิดนึง อนุบาลประถมมัธยมที่ไหน
อ่าเริ่มเรียนอนุบาลจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ที่ลำปางแต่พออายุหกขวบคุณพ่อกับคุณแม่ก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเลย
อ่า ครับ อ๋อก็เป็นคนกรุงเทพไปเลย
นะครับ ใช่คุณพ่อก็ลาออกจากทหารแล้วก็
อ่า
ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเริ่มมาทำงานใหม่ที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
ผมก็ต้องย้ายมาแล้วก็จึงมาเรียนเข้าที่โรงเรียนเทพปัญญา
อ่า อ่าเทพปัญญา
นะครับอยู่แถวดินแดง
พี่หมอเนี่ยจริงๆอยากอยากจะเป็นอะไรในชีวิตอยากทำงานอะไรตอนนั้น
ตอนตอนแรกเนี่ยตอนที่เราเรียนมาเนี่ยเราเราก็ผ่านอะไรหลายอย่างนะครับเพราะว่าก็นั่งนึกว่าใจจะไม่เคยคิดเป็นหมอนะ
ฮะ อ่า
ไม่ได้เคยคิดเป็นหมอแต่ว่าเราก็ไปเรียนทางด้านกฎหมาย
ครับ อ่า
นะครับก็เรียนกฎหมายที่รามเนี่ยครับตั้งแต่รุ่น
อ่านิติศาสตร์
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วฮะ
อ่ารหัสสองหนึ่ง
รหัสสองหนึ่งถูกต้องฮะ
สองหนึ่งก็ น่าจะรุ่นแปดรุ่นเก้าอ่ะนะ
ก็ประมาณนั้นเพราะว่าที่รามคำแหงเพิ่งเปิดมาได้ เจ็ดแปด ปีเท่านั้นเอง
ครับครับอ๋อเป็นรุ่นพ่อขุน
นะครับก็ ก็มาเรียน
ครับ
มาเรียนแล้วเสร็จแล้วก็จากนั้นก็ไปทำงาน นะครับก็ไปทำงานย้ายอยู่ไปอยู่ปากใต้
อ่า
ไปไปช่วยคุณพ่อเขาเปิดร้านขายต้นไม้
อ่า
รับ
เรียนจบนิติศาสตร์
เรียนยังไม่จบเลยตอนนั้นแค่ปีสองก็ไปทำละนะ
อ๋อ อ๋อไปขายทำต้นไม้ครับ
ครับเรียนก็ไปขายต้นไม้พอขายต้นไม้ก็ออกแบบตกแต่งจัดสวน
อ่า
นะครับก็ทำมาจนก็รุ่งเรืองมากนะครับรุ่งเรืองก็เราจัดสวนให้
อ่า
ในภาคใต้นี่ค่อนข้างเยอะ
อืม ครับในนามบริษัทอะไรครับตอนนั้น
นะครับแล้ว ตอนนั้นใช้ชื่อเป็นว่าชื่อสวน
สวนเฉยๆอ๋อครับ
นะครับใช้เป็นสวนสวนปุตสะอย่างเงี้ยนะครับเป็นนามสกุลคุณพ่อ
อ๋อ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 
นะครับ ทีนี้พอทำเป็นสวนขึ้นมาก็ได้รับการดูแลดีอะไรดี
ครับ
นะครับคนก็พอใจแล้วก็ค่อนข้างทำมาระยะหนึ่งใช้ได้
อ่า อ่าอ่า
อาชีพแรกก็คืออาชีพจัดสวนนะครับอ่า
ครับ อืม
ก็ทำตรงนั้นมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม แล้วหลังจากสวนทำอะไรต่อฮะ
หลังจากสวนแล้วเนี่ยพอมันไปได้ระยะหนึ่งก็ทางคุณพ่อทางพี่ชายอะไรก็อยู่ได้ดีแต่เสร็จแล้วผมก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับผมก็
อ่า มีโลกส่วนตัว
มีปัญหาบางอย่างก็ทำให้
อืม อืม
ธุรกิจบางบางเรื่องเนี่ยมันมันไปไม่ได้ดีเราก็เลยแยกตัวมาอยู่กรุงเทพก็มาอยู่กรุงเทพคนเดียว
อ๋อ อืม
นะครับก็มาอยู่เองก็มารับจัดสวนอะไรในกรุงเทพพอสมควร
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ได้ฮะ
ตอนนั้นก็เพิ่ง ยี่สิบ
โอ้
นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับยี่สิบกว่า
อืมยี่สิบก็ถือว่า
ย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่โดยประมาณนั้นจากนั้นมาก็มาทำบริษัททัวร์
ครับ อ่าเป็นไกด์
นะครับ ทำบริษัททัวร์นี่ก็คือพาฝรั่งเที่ยว
อ่า
นะครับเราก็คิดเป็นบริษัททัวร์แล้วเราก็จะมีทีมงานที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มาแล้วคนลูกค้ามาเมืองไทยอยากจะไปเที่ยวไหนกลัวจะไปไม่ถูกที่ไหนเราก็จะมีจัดทั้งรถตู้รถบัสรถอะไรต่างๆซึ่ง
อืม ครับ อ่า ครับ
หมอผมไม่มีรถอะไรแล้วนะเช่าเขาหมดนะครับก็คือแขกจะไปยังไงเราก็ดูแลให้ต้องการไกด์กี่คน
อ่า อ่า อืม
บางคนแขกมาคนเดียวอยากจะมีไกด์ส่วนตัวพาเที่ยวเราก็จัดจัดให้อย่างส่วนตัวนี้ค่อนข้างเยอะ
อ่า ครับ
เพราะบางทีแขกมาเที่ยวคนเดียวพอประชุมสัมมนาเสร็จอยากไปวัดพระแก้วอยากไปที่ไหนเนี่ยจะเที่ยวไปเองลำบากเขาก็โทรมา มาหาเรา
ครับ
นะครับเราก็จัดส่งคนไปดูแลให้นะครับก็ทำแบบนี้มาระยะเวลาหนึ่ง
อ่า อืม
นะครับระยะเวลาหนึ่งและตอนนั้นก็จากนั้นไปก็ทำเรื่องของ บ้านจัดสรรเอยอะไรเอยเป็นที่ดินจัดสรรที่ดินบ้างอะไรบ้างอย่างนั้นไป
อ่า เหรอเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มาก่อน
ก็ทำระยะหนึ่งนะครับก็มีไปทำที่ภูเก็ตด้วย
อ่า พอจะมั่งคั่งขึ้นมาบ้าง
นะครับ ก็ดีขึ้นมาบ้างแต่ก็เจอมรสุมอีก
นะ อ่า
นะครับเจอมรสุมอีกก็หมดตัว
หมดตัวเลย
นะครับหมดตัวเลยแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่
เรียกว่าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงได้มาหายนะชีวิต
แต่ ครับแต่ตอนนั้นก็มาทำเรื่องเอ่อ ร้านอาหาร
อ่า
นะครับก็ขายข้าวแกง นะครับก็ขายข้าวแกงอยู่ที่สระบุรี
อ่า ครับ
แล้วก็เป็น jobber ให้กับบริษัทน้ำมัน
อ่า
อ่าฮะบริษัทน้ำมัน
ครับ
แล้วก็ทำขายส่งน้ำมัน
อ่า
ให้กับพวกรถสิบล้อรถอะไรต่างๆพวกนี้ต่างๆ
อ่า ครับ
ก็ตามปั๊มน้ำมัน
อ่า
นะครับเราก็ส่งน้ำมันให้นะครับ
แล้วมาสู่เห็นว่าทำแหนมนอนเมืองทีนี้เป็นยังไงครับ
อันนั้นมาทีหลัง
อ๋อ
มาทีหลังอีกก็คือจากที่เราทำธุรกิจตรงนี้ก็ปรากฏว่าเอ่อตอนที่มีการปิดทัศน์ห้าสิบหกทัศน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
อ่าครับ
นะครับผมก็โดนไปด้วยนะครับก็โดนหางเลขไปด้วยนะครับก็ได้รับความเดือดร้อนระหว่างที่เลิกจากตอนปี
อ๋อ ครับ
สี่สิบ ก็มาเริ่มฝึกทำแหนม
อ่าแหนมดอนเมืองที่ว่าเนี่ยนะ
<laughs> แหนมดอนเมืองแต่จริงๆไม่ได้ตั้งชื่อว่าแหนมดอนเมือง
อ่า
ตั้งชื่อว่าแหนมอินทรีทองแต่ว่าต้องวงเล็บดอนเมืองเพราะเขาจะถามอยู่เรื่อยว่าอยู่ที่ไหน
อ่า อ๋อครับ
เราก็อยู่ตรงที่สนามบินพอขึ้นมาแล้วล้อมันพับพอดีตรงนั้นน่ะ
อ่า
แล้วก็เลยทำพอทำแหนมขึ้นมาก็ปรากฏว่าก็ประสบความสำเร็จ
ขายดีเลยนะ
ในเรื่องการทำแหนมขายดีมาก
เรียกว่าแหนมร้อยล้านพันล้านนะ
ก็ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับก็เรียกว่าเป็นล้านล้านพอได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อเดือนเงี้ยนะ
อ่า ครับครับ อ่า
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก น็อกอีก
อืม อ่า
น็อกอีกเพราะว่าหมูราคาขึ้นจากกิโลละหกสิบบาท ไปเป็นกิโลละ
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
ทีนี้เสร็จเลยทำไม่ได้ขอลูกค้าขึ้นราคาเขาก็ให้ขึ้นนิดเดียวเขาบอกขึ้นได้แค่นี้แค่นี้ไม่งั้นขายต่อจานไม่ไหวอะไรเงี้ย
อ่า ครับ อ่า
แล้วจากนั้นมาก็พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับก็เดือนมิถุนายนนะครับก็
อ่า
ภรรยาก็ป่วยโดยฉับพลัน
อ่า
นะครับเขา
ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่ๆเป็นขึ้นมาเลย
ไปขับไปรับลูก
อ่า
แล้วขาข้างนี้เนี่ย
อ่า
บวมขึ้นมาเป็นสองเท่าอย่างนี้เลยทั้งขาเลย
ขณะที่ขับรถยนต์ไปรับลูก
ขับแล้วยัง
ขาบวมขึ้นมาไม่มีปีไม่มีคุยเลย
อยู่ที่ลานจอดรถของโรงเรียนเลย
อ่า
นะครับที่วิภาวดีเนี่ยครับ
อ่า
และเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าพอขาบวมเขาก็โทรเรียกผมผมก็ขับรถวิ่งไปเห็นบวมสีแดงเลยแล้วก็บอกเอางี้รถทิ้งไว้นี่เลยรับลูกแล้วก็ไปโรงพยาบาลด่วน
อ่า อ่า
พอไปปุ๊บเนี่ยเรามีประกันสังคมอยู่ที่ เกษมราษฎร์แต่ว่า
ครับ
มันกลัวจะไม่ทันเพราะว่าเขาจะหมดสภาพอย่างนี้ก็เลยวิ่งเข้าโรงพยาบาลวิภาวดี
ครับ อ่า เขาชักเหรอฮะรู้ว่าทนไม่ไหว
เขาอยู่สภาพที่เหมือนกับ
ตาเหลือกตาค้างแล้ว
เหมือนจะไปสวรรค์แล้วแหละ
อ่าจะไปแล้ว
แต่ก็พอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บก็เข้า ไอ ซี ยู โรงพยาบาลบอกนี่ถ้ามาช้าสิบห้านาทีเสร็จแล้ว
อ่า
เพราะว่าเลือดมันคลั่งอยู่หมดจนเขาไม่มีเลือดข้างบนแล้ว
สรุปว่าเป็นสาเหตุอะไรฮะ
เสร็จแล้วโรงพยาบาลก็ตรวจพบว่ามีก้อนมะเร็งก้อนเท่านี้
อ่า
อยู่กลางตับนี่เลย
อ่า
อ่านะครับกลางตับเลยใช่ครับหมอบอกว่าไม่เกินสามสัปดาห์ขึ้นสวรรค์คุณต้องทำใจแล้ว
อยู่กลางตับเลย อ่า
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
แล้วตกลงถึงสามสัปดาห์ไหมครับ
ผมก็เลยคิดว่าสามสัปดาห์มันก็ยี่สิบเอ็ดวัน
อ่า
นั่งนับวันวันนี้เหลือยี่สิบละพรุ่งนี้เหลือสิบเก้ามันจะใจเราเนี่ยไม่ไหวทำไม่ได้ก็เลยบอกกับหมอว่าคุณหมอส่งไปที่ไหนได้ไหมเขาก็ส่งไปให้หลายที่
อ่า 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 อ่า
ทุกที่ก็บอกว่ากลับบ้านหมดทำอะไรไม่ได้ก็มาขออยู่ที่โรงพยาบาลที่ประกันสังคมเดิม
อ่า อ่า
แล้วขอคุยเจรจาคุณหมอว่าผมจะขออนุญาตท่านหาสมุนไพรมารักษาได้ไหมเขาบอกสมุนไพรที่ไหนจะรักษาได้
อ่า อ่า
ผมก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
แต่หูมันก็เคยได้ยินว่าสมุนไพรรักษามะเร็งได้อะไรทำนองเนี้ย
ครับครับ
ก็ยังไงปล่อยให้ตายเนี่ยทำใจลำบาก
อ่า
ก็เอาแบบนี้ได้ไหมแต่ขออนุญาตเซ็นชื่อท่านถ้าภรรยาผมเสียชีวิตก็อย่าว่ากันผมไม่ว่าอะไรท่านเลยครับ
อ่า อ่า
แต่ผมจะไปพยายามค้นหา
ครับ
มาก่อน
อืม
ก็ปรากฏว่าท่านก็บอกว่าเอาเถอะก็ไหนๆมันก็สุดท้ายแล้วนะครับหมอก็ยินดี
อ่า อ่า
ถ้าจะดูแลทำอะไรคุณหมอท่านก็เมตตา
อ่า
บอกว่าคุณก็ค่อยๆประคองดูแลคุณก็ทำใจแล้วกันเขาก็เห็นว่าผมทำใจไม่ค่อยได้
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าผมก็ทำอาหารทำอะไรให้ทาน
อ่า
นะครับเพียงสิบห้าวัน
อ่า
เขาก็ตรวจค่ามะเร็งมันลด
อ่า
ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
เขาก็เลยบอกเอ้ยเจอยาแล้วเหรอเขาก็ถามมาบอกว่ายังครับคุณหมอ
อ่า ครับ
แต่ว่าทำอาหารให้ทาน
อ่า
อาหารจริงๆที่ให้ทานก็ไม่ได้มีอะไรมากมีข้าวกล้องข้าวมันปูหอมมะลิข้าวเจ้าหอมนิลในกลุ่มข้าวแล้วก็ผักผลไม้อะไรขึ้นมาเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
โดยที่จัดอาหารชุดอย่างนี้ให้ทานทุกวัน
อ่า
ก็เริ่มดีขึ้นพอเริ่มดีขึ้นปั๊บเนี่ยยังหายาไม่ได้
อ่า อ่า
ก็อยู่ได้เกินเดือน
อ่า
พออยู่ได้เกินเดือนแล้วสามสัปดาห์ไม่ขึ้นสวรรค์ละใช่ไหมฮะก็ดีขึ้นเขาก็บอกเออดีแล้วนะก็ประคองก็จะให้ทานข้าวทานอาหารตามนี้กันนี้ไป
อ่า ครับ อ่า ฮะ
เสร็จแล้วก็ไปพบยา
อ่า
ไปพบยาสมุนไพรจากอาจารย์ท่านหนึ่งท่านหนึ่งท่านก็ให้มาพอให้กรรมฐานก็ดีขึ้น
อ่า อ่า
อยู่โรงพยาบาลประมาณได้เดือนกว่ากับสองเดือน
ครับ
กลับบ้านได้
อ่า
อ่ากลับบ้านได้เราก็ดีใจว่ายานี่ดีแต่ว่าพอได้ระยะหนึ่งตรวจมะเร็งมันก็ลดลงมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆนะค่า
อืม ครับ อ่า ครับ
ค่า tumor marker เนี่ยเป็นค่าที่เขาเรียกว่าเป็น cholangiocarcinoma
ครับ อ่า tumor เนื้องอกครับ
คือมะเร็งทางเดินน้ำดีแต่เขาก็จะทำการเอ็กซเรย์ว่า
อ่า อ่า
ค่า tumor ขนาดนี้มันจะมีก้อนขนาดไหนแต่ปรากฏว่าก้อนเนี่ยมันก็ลดลงทีละเซนทีละเซนอย่างนี้ขึ้นมาในแต่ละเดือนเหมือนกันซึ่งหมอเขาก็ตื่นเต้นอะไรไปกับเราด้วย
ครับครับ อ่า ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอมาถึงหกเดือนผ่านมา
อ่า
ค่ามะเร็งจาก สี่แสนแปดหมื่น เนี่ยนะลดเหลือ
อ่า
สองร้อยยี่สิบ
อ่า
นะครับโอ้โห
มีความหวังอยู่มาได้หกเดือน
ตื่น หกเดือนแล้วตื่นเต้นมาก
อ่าแล้ว
หลังจากนั้นอีกสิบห้าวัน
อ่า
ก็หนาวสั่นแล้วก็มี มีหายใจไม่ค่อยออกมีเสลดมีเสมหะอะไรเล็กน้อย
อ่า ครับ
เขาก็ไม่ได้ส่งโรงพยาบาลเพราะผมไปยืนขายของโอท็อปอยู่
อ่า
พอไปขายโอท็อปอยู่ก็ปรากฏว่าเขาก็รอผมจนถึงห้าทุ่ม
อ่า
บอกเอาทำไมไม่ส่งไปโรงพยาบาลบอกไม่เอาถ้าพ่อไม่กลับมาก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลคือผมไม่ไปส่งก็จะไม่ยอม
อ่า อ่า อ่า
แม่เขาจะไปส่งให้อะไรก็ไม่ยอม
อ่า
ผมก็รีบไปส่งแต่พอไปส่งก็พยายามจะหลับบนรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับถึงโรงพยาบาลก่อน
อ่า อ่า ครับ
อีกสิบนาทีถึงโรงพยาบาล
อ่า
หลับไปแล้ว
ไปแล้ว
หลับไปเลย
อ๋อ
ไปถึงโรงพยาบาลปั๊มยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ
โอเคครับ
แต่เราก็จะเจอว่าที่ปัญหาคือเสลด
อ่า
นะครับเสมหะมันเป็นก้อนเลย
ครับ
นะครับอันนั้นน่ะโบราณเขาก็เรียกเสลดหางบัว
อ่า
ก็เสียชีวิตด้วยโรคแทรกซ้อนที่มีเสลดติดคอ
อ่า ครับท่านผู้ชมครับฟังแล้วเนี่ยพูดง่ายๆว่าหยุดไม่ได้เลยเพราะอยากจะรู้ลุ้นกันมานะครับเรียกว่าจะไปตั้งแต่ไม่กี่วันแล้วแต่อยู่มาจนถึงหกเดือนกว่าเรียกว่า
นะครับ
เจ็ดแปดเดือนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเธอก็ไปสุขสบาย นะครับเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายมากลายเป็นหมอแจ็คแล้วรักษาโรคมะเร็งช่วยคนป่วยจำนวนมากมายและมีเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกนะครับพักสักครู่หนึ่ง
ในยามที่เศรษฐกิจดีก็ยังมีคนล้มละลาย และในยามที่เศรษฐกิจเลวร้าย ก็ยังมีคนกลายเป็นเศรษฐี ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณ
เทปโก้ สุดยอดปั๊มน้ำบ้าน เรือนปั๊มเป็นโลหะบรอนซ์และบรัสไม่เกิดสนิม ทนทานนานปีมากกว่า มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงกว่า ประหยัดไฟมากกว่า รับประกันมอเตอร์นาน สิบ ปี ภายใต้เงื่อนไขการใช้งานปกติ เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้านอัตโนมัติ ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ รุ่น ที ซี สามห้าศูนย์ ราคา แปดพันเก้าร้อย บาท รับฟรี ตู้เย็นขนาด สี่สิบเจ็ด ลิตร มูลค่า สามพัน บาท เทปโก้ ภูมิใจ ไทยทำ
วันนี้นะครับผมตั้งใจเลยจะสร้างโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาคนได้แล้วจะต้องสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยคนไทยด้วยตัวเอง เลยสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เป็น โรงพยาบาลเพื่อการรักษาและสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจรขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบังวันนี้ขอเชิญทุกท่านบริจาค
ครับ
ให้โรงพยาบาลเพื่อคนไทยไว้ดูแลท่านนะครับ
พบกับเรื่องราวดีๆ จากบุคคลหลากหลาย ได้ข้อคิดเพื่อใช้ชีวิตอย่างเกิดคุณค่า ที่ททบห้า รายการนัดพบคนดี
บริษัท Art Create จำกัด บริการออกแบบโลโก้ อัตลักษณ์แบรนด์ องค์กร โดยนักออกแบบรางวัลระดับโลก ภัทรพลเรืองเสน สร้างงานศิลป์แห่งจินตนาการ ด้วยจิตวิญญาณนักออกแบบครบวงจร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า คลองไทย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน The Thai Canal for Sustainable Development Possibility Mission
พบกับเรื่องราวดีๆ จากบุคคลหลากหลาย ได้ข้อคิดเพื่อใช้ชีวิตอย่างเกิดคุณค่า ที่ททบห้า รายการนัดพบคนดี
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับคุณหมอภานุกรปริสุทธีนะครับซึ่งชีวิตท่านผู้ชมที่ชมไม่ทันในตอนแรกนะครับสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าดอนทีวีทูเดย์เพราะว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิตมามากมายสุดท้ายภรรยาเสียชีวิต สืบเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งด้วยนะครับสืบเนื่องต่อกันมาเรียกว่ามาครั้งนี้รักษาหมดตัวเลยหรือเปล่าครับพี่หมอ
อ่าหมดตัวเลยครับ
หมดตัวอีกครั้งหนึ่ง
หมดตัวแล้ว หมดตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ติดลบพอสมควร
อ่า
ติดลบหลายตังค์เพราะว่าบางทีเราจ่ายค่ายาค่าโรงพยาบาลค่าอะไรเพิ่มเติม
อ่า
ถ้าอยู่ห้องพิเศษเขาก็คิดค่าห้องพิเศษเพิ่ม
อ่า รักษาภรรยา
อ่า ครับ
หมด ภรรยาก็เสียชีวิต
หมดตัว หมดตัวเป็นหนี้
อ่ะพี่หมอเป็นคนสู้อยู่แล้ว
ครับแล้วก็
นับหนึ่งใหม่
ทีนี้ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่แต่ว่าหลังจากภรรยาเสียไปไม่กี่วันก็หมายศาลเขาก็มาแปะยึดบ้านผมหมด
นะ เสียบ้าน
บ้านรถรถหมดสามคัน
เสียรถ ไม่เหลืออะไรเลยเสียภรรยาเสียบ้านเสียรถ
ไม่มี ครับ
ไม่เป็นไรครับสู้ใหม่
และแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่ก็ใช้
อ่า
พูดตรงๆว่าก็ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระเจ้าอยู่หัว
อ่าครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องมันยาวนิดนึงแต่กลัวเวลาท่านจะไม่พอ
ครับ
นะครับก็เลยพอหลังจากนั้นใช้หลักปรัชญาก็คือจำรัดเข็มขัดตัวเองอะไรทุกอย่างแล้วผมก็ขายชากาแฟ
อ่า
แล้วผมก็ได้ก่อนระหว่างตอนที่แฟนไม่สบายอยู่แล้วก็เห็นว่ายาสมุนไพรได้ผล
อ่า
ก็มีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับคุณหมอติ่งท่านก็แนะนำให้ไป
อ่า ครับ
เรียนเถอะเรียนแพทย์แผนไทย
ครับ
จะได้เอามารักษา
ครับ
ผมก็เลยไปขอสอบก็สอบผ่านนะครับที่กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุข
อ่า อ่า อ่า
นะครับเขาก็มีเปิดสอน
ครับ
เราก็เลยจากนั้นมาพอภรรยาเสียก็คิดว่าทีแรกก็กะว่าจะเลิกเรียนไม่รู้จะเรียนไปรักษาใคร
อ่า
แต่ก็มาเจอหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่าคนที่จะเป็นมะเร็งมันต้องเป็นมาไม่น้อยกว่าสี่ปีถึงสี่สิบปีถึงมันจะมาเป็นระยะสุดท้ายแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นมาเกินสิบห้าปีเนี่ยลูกผมหมดเลย
อ่า อ่า อ๋อ อ่า
โอกาสที่ตอนตั้งครรภ์แล้วก็แม่เป็นมะเร็งเชื้อมะเร็งอาจจะเข้าไปที่ลูกฉะนั้นเรียนเพื่อไว้รักษาลูกก็แล้วกัน
อ่า
ก็คิดอย่างนี้
ครับ
แล้วก็เจอใครที่ญาติเยอะพี่น้องหรืออะไรก็จะช่วยรักษาเขาได้เพราะว่าเราก็ถือว่าเราสามารถทำให้ค่ามะเร็งมันลดลงตอนที่รักษาภรรยาได้ขนาดนั้นแสดงว่าตัวยาสมุนไพรเนี่ยรักษาได้จริงละ
ครับ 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 ครับ
ก็มีข้อมูลพอสมควร
คุณหมอเรียนจบแพทย์แผนไทยแล้วก็มีความเชี่ยวชาญ เท่าที่ผมทราบนะครับแล้วก็ข้อมูลรู้สึกว่าสื่อนี่ออกทีวีก็ออกหลายช่องด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นความหวังของผู้ป่วยโรคมะเร็งจริงๆเลยแล้วก็ ตรวจเลือดเหมือนกับแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะครับมีการตรวจค่าของเลือดค่ามะเร็งต่างอย่างละเอียดเลย
ครับคือเข้าใจว่าพอผมเรียนแพทย์แผนไทยจบผมก็มาดูว่าบางคนเขาบอกว่ากินสมุนไพรเดี๋ยวตับพังไตพังหรืออะไรขึ้นมาข้อพิสูจน์คืออะไรแล้วคนที่จะเป็นมะเร็งจะรู้ล่วงหน้าได้ไหมก็จะมีการตรวจเลือดถ้าตรวจเลือดปั๊บมันจะมีค่า
อ่า ครับ อ่า
tumor marker อะไรตางๆนะครับผมก็เลยศึกษาตรงนี้ขึ้นมาก็เรียนศึกษาเรื่องผลเลือดขึ้นมาด้วย
ครั่บครับ ครับ
แล้วก็เลยจึงให้เราก็เลยเปิดเป็น lab and lab ด้วยเป็นสหคลินิกที่เป็นแพทย์แผนไทย
อ่าครับ ครับ
นะครับ and lab ด้วยแล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าเราก็ติดต่อคุยกับแลบก็คือแลบก็จะมาดูแลเรื่องการเจาะเลือดให้ผู้ป่วย
ครับ อ่า มีมาตรฐาน
พอผลเลือดมันออกมาว่าเป็น tumor marker เอ เอฟ พี
อ่า
alpha fetoprotein ค่ามะเร็งที่ตับ
อ่า ครับ
เกินห้ามเกินศูนย์ถึงเจ็ดแต่เขามีสองร้อย
อ่า อ่า
สองร้อยเนี่ยต้องรู้ว่าไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็น ก้อนหรือยังที่ตับก็จะส่งไปให้เอ็กซเรย์
อ่าครับ ครับ
อ่าก็จะมีสถานที่ที่เราไปติดต่อไว้
อ่า
แล้วก็ส่งให้คนไข้ไปเอ็กซเรย์พอเอ็กซเรย์ปั๊บดูมีจุดมีก้อน
อ่า ครับ
เราก็จะให้เขาเอ็กให้ทานยาและเอ็กซเรย์ทุกสองเดือนสองเดือนว่าก้อนมันลดลงไหมหรืออะไรอย่างไร
อ่า ครับ
ค่า tumor marker มันลดลงไหมลงไหมในการรักษา
อ่า
ต้องมีการตามผลทุกเดือนแต่บางคนเขามีผลจากโรงพยาบาลมาแล้วนี่ก็ใช้ได้เลย
ครับ อ่า
นะครับ ผลการตรวจเลือดใช้ได้ทุกแห่งทั่วโลกเอามาเอามาใช้ได้
อ่า อ่า
แล้วเราก็มีการแปลผลเลือดให้เห็นชัดเจนซึ่งผู้ป่วยก็จะเห็นว่าดีขึ้นยังไงก็แนะนำกัน
คนที่ดูรายการอยู่ที่เป็นคนไข้เกี่ยวกับโรคมะเร็ง
ครับ
นะครับจะติดต่อเขาจะเตรียมตัวยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาเกิดมีผลถ้าเขารู้ว่าเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีผลจากโรงพยาบาลมา
อ่า ครับ
เขาสามารถจะถือใบทุกอย่างที่โรงพยาบาล ซี ที สแกนผลเลือดอะไรต่างๆเนี่ยมา
ครับ
มาประกอบในการดูได้เลย
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะมีว่าถ้าผลเลือดอะไรมันไม่น้อยเกินไปไม่พอ
ครับ
เราก็จะแนะนำให้เขาว่าให้เขาเนี่ยมีการตรวจเลือดแบบนี้แบบนี้เพิ่ม
อ่า ครับ
ซึ่งถ้าคนไข้ขอว่ามีการตรวจเพิ่มเราก็จะให้เขาตรวจเพิ่มไป
อ่า ครับ
นะครับก็จะทราบว่าปัญหาอะไรที่เขาเป็นเพราะส่วนใหญ่ตอนนี้เราต้องยอมรับความจริงว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยมีโรคแทรกซ้อนค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
นะครับปัญหาโรคแทรกซ้อนทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้เจอมาพอสมควรเพราะว่าผมเปิดรักษามาตอนนี้ก็สิบสามปีแล้วอ่านะครับ
สิบสามปีคลินิกอยู่แถวไหนฮะ
อยู่แถวบางเขนฮะ
แถวบางเขนนะ ก็
ครับ
มีเบอร์โทรเพื่อจองคิวอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็เอาไว้นอกรอบแล้วกัน
เอาไว้นอกรอบก็ได้นะ
<laughs> ครับท่าน
แต่ว่าคลินิกชื่อชื่อคลินิกอะไรฮะ
เป็นชื่อสหคลินิกการแพทย์แผนไทย Big Herb and Lab
สหคลินิกการแพทย์แผนไทย
ครับ Big Herb and Lab
Big Herb and Lab คนไข้นี่รุนแรงระดับไหนนะครับที่ที่ที่รับไม่ได้ หรือว่ามีมีข้อจำกัดยังไงบ้างไหมครับ
เอ่อถ้าถามว่ารับไม่ได้เนี่ย ผมน่ะ อาจจะไม่ค่อยเยอะเหมือนชาวบ้านเขาสักหน่อย
ครับ
รู้แล้วมาถึงเนี่ยแต่จะบอกเขาตรงๆเลย
อ่า
ว่าไม่ทันแล้ว
อ่า
เขาก็บอกว่าโรงพยาบาลก็บอกว่าไม่ทัน
อ่า
แต่พอบอกว่าไม่ทันแต่ถ้าจะให้ผมรักษาได้ท่านก็เซ็นชื่อผมหน่อย
อ่า
ตายก็อย่าว่ากัน
อ่า
เพราะว่าผมเปิดคลินิกมาสิบสามปีผมไม่เคยรับรองการรักษาใครแม้แต่คนเดียว
อ่า
ผมไม่เคยบอกว่าโอ้ผมดีแล้วผมรักษาได้ได้ได้ไม่ใช่
อ่า
ฉะนั้นอาจสำเร็จหรืออาจไม่สำเร็จนะครับแต่จริงๆถ้ามีผลเลือดมาเนี่ยมันบอกกันได้แล้วว่าอยู่ได้แค่ไหนแค่ไหนแต่ตอนนี้เราก็มีว่าคนไข้ที่เขาบอกว่าอยู่ได้ไม่กี่เดือนวันนี้เขาอยู่ได้เกินสามปีได้เกินหกปี
อ่า อืมอืม อ่า
นะครับแล้วมีสิบปีก็ยังมีนะครับหลายท่าน
อ่า ครับ
นะครับแต่บางคนก็เชื้อไม่หมดก็ต้องกินยายาวอันนี้ก็มีแต่ว่าเราเราก็ถือว่า
อ่า อ่า
เราช่วยเขาทุกทุกระดับแต่ส่วนใหญ่ที่มาหาผมเนี่ยก็เยอะเหมือนกันที่จะเป็นระยะสุดท้าย นะครับเราก็อาจจะทำให้เขาดีขึ้นอยู่ต่อ
ครับ
มีการดูแลตัวเองที่ดีควรออกกำลังกายแค่ไหนควรทานอาหารประเภทไหนอะไรอย่างไรพวกนี้เราก็จะมีการจัดดูแลแต่ที่รักษาจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ใช่รักษามะเร็งอย่างเดียวเราเป็นแพทย์แผนไทยเราเป็นแพทย์องค์รวม
ครับ อืม อ่า ครับ
เป็นอะไรก็ต้องรักษา
อ่า
คนที่เป็นมะเร็งเป็นความดันสูงโรคหัวใจก็ต้องมียาจัดรักษาไปให้ด้วยเหมือนกัน
อ่า อ่า
ฉะนั้นเนี่ยบางคนก็เป็นแล้วมีโรคไตรุนแรงก็มีหรือบางคนไม่ได้เป็นมะเร็งเลยก็มาหาผมในคลินิกก็เยอะนะครับเราก็จะมียาในการจัดยาดูแลรักษาให้นะครับ
อ่า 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 อืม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 
ครับ
อันนี้ก็เป็น อ่าเป็นสิ่งที่ อ่าเท่าที่ผ่านมาตลอด สิบสาม ปีนี้คนไข้ที่มีความสุขที่ดีขึ้นใช้ชีวิตต่อไปได้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เป็นร้อยหลายร้อยไหมฮะ
อ่ะเยอะฮะเป็นพันเป็นพัน
เยอะ เป็นพันนะ อย่างน้อยๆเราก็มีส่วนหนึ่งนะให้ความหวังเขาสูญเสียคนในบ้านไปคนหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถึงจุดนี้เนี่ย มีอะไรที่เป็นความในใจเป็นสัจธรรมของชีวิตที่อยากจะบอกแก่พี่น้องประชาชนเชิญเลยครับ
คือผมเองเนี่ย เป็นหมอแล้ววันนี้ ผมจะพยายาม ให้ดีที่สุดและผมก็บอกตัวเองว่าผมจะเป็นหมอให้ดีที่สุดและผมจะดูแลผู้ป่วยแม้นรู้ว่าพรุ่งนี้ท่านจะไม่รอดหรือท่านจะตาย
อืม
ดูแล้วไม่ได้แต่ถ้าท่านตัดสินใจให้ผมรักษาผมก็จะรักษาให้ท่าน
อืม
ถึงจะไม่สำเร็จผมก็ต้องเข้าใจกันแต่
ทำให้ดีที่สุด
เราทำทุกอย่างแล้ววันนี้ผมตั้งใจเป็นหมอแล้วเนี่ย
อ่า
ผมคงไม่มีอาชีพอื่นละที่จะทำและผมจะดูแลทุกคนเท่าที่ความสามารถผมจะทำได้
ครับ ครับ
เวลาที่ท่านมาหาผมหลายคนก็จะรู้เลยครับว่าผมดูแลท่านเหมือนญาติมิตรเหมือนทุกคนดูแล
อืม อืม
และผมช่วยเหลือทุกคนไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม
อืม ครับ
ไม่ต้องห่วง
ครับ
ท่านมาหาผมได้ผมยินดีช่วยเหลือท่าน
ครับ ครับมีอะไรจะขอบคุณใครบ้างเชิญเลยครับ
ก็จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับภรรยาผมที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อ่า
ผมเป็นหมอก็เพราะเขา
ครับ
นะครับเขาทำให้ผมเป็นหมอเพราะว่าการเรียนรู้วิชาทางการแพทย์มันเริ่มมาจากเขาที่ผมไปค้นคว้าหายามานะครับแล้วก็วันนี้นะครับมาอัดรายการวันนี้
อ่า อืม ครับอืม อ่า
วันนี้ครบรอบวันเสียชีวิตคุณแม่ผม
โอ้พิเศษเลย
ก็แปดปีแล้ว
ก็ได้ขอบคุณคุณแม่อืม
นะฮะที่คุณแม่จากไป
อืม
นะครับคุณแม่ก็มีเหตุให้เรียนรู้หลายๆอย่าง
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็มีมีสิ่งที่เรา ได้ดูแลคุณแม่มานะครับอ่า
อ่าได้ดูแลคุณแม่ด้วย
ครับวันนี้ผมก็เลยเมื่อวานได้ไปทำบุญใหญ่มาก็เลยบอกบุญทั้งหมดเนี่ยขออุทิศส่วนกุศล
อ่า ครับ
ให้คุณแม่นะครับเกิดชาติหน้าฉันใด
อืม สาธุ
ก็ให้มาเป็น
ครับ
ได้เป็นลูกแม่ตลอดไป
อืม
นะครับ
ครับ
ขอให้ผู้ชมนะครับสิ่งที่ทุกวันนี้ผมเป็นห่วงทุกท่าน ท่านต้องฟังรัฐบาลนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องดูแลตัวเองในเรื่องของปัญหาการติดเชื้อในเรื่องของโควิดอยู่บ้านให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อ่า อืม
นะครับแล้วก็อยู่บ้านปลอดภัย เพื่อชาติ
อืม
ขอให้ให้ทุกคนตั้งใจแล้ววันนี้นะครับ เขาทำดีที่สุดและช่วยได้ขนาดนี้เนี่ยประเทศไทยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
อืม อืมอืม
ในการดูแลรักษาถือว่ารัฐบาลทำได้อย่าง
ดีเยี่ยม
ยอดยอดเยี่ยมมากถือว่าสุดยอดนะครับอันนี้ต้องยกมือให้จริงๆนะครับพวกเราขอให้เป็นกำลังใจให้เราเพื่อนๆทุกๆท่านแล้วท่านมีอะไรให้ผมรับใช้
ครับ เป็นกำลังใจกัน ครับ
ผมยินดีครับ
ครับ
ยินดีทุกท่านนะครับขอบคุณอย่างสูง
ครับ
และต้องขอขอบคุณ
นะฮะ
พี่ดอนนะครับที่ให้ได้โอกาสได้มา
ด้วยความยินดี
ได้พูดคุยกันนะครับก็ด้วยความสุขและความเจริญขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ
ครับ ครับขอบคุณมาก
ได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมลาแล้วครับ
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีความสุขนะครับ
ครับ ครับ
นัดพบคนดีที่นี่ททบห้าทุกคืนวันพุธเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
คอย มีคนเป็นร้อยแต่เราก็ยังพบกัน จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน ความรักก็โบยบินนำพาจากถิ่นแดนไกล อุปสรรค ก็ไม่อาจขวางทางหัวใจ